สวัสดีค่ะ FC น้องหลานะคะ ทักทาย YouTube ด้วยนะคะ FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศเด้อค่ะฝนกำลังตกแล้วนะคะ แล้วก็ทำคลิปทำคลิปโดย บรรยากาศสายฝนนะคะ เรือเสือน้องหลางามบ่ค่ะนะคะล่าลำละครอินทรีเชียงใหม่งามอยู่เนาะนะคะงามอยู่พี่พลอยใส่นะคะใส่สบายสบายนะคะใส่สบายสบายนะคะเนื้อผ้าดีดีนะคะบ่คันบ่หยังเลยนะคะเวลาพี่พลอยไปตลาดนะคะไปตลาดไปซื้อเขาซื้อของซื้อกับเขาประมาณนี้นะคะพลอยก็ใส่ไปนะคะคนกระเบิงนะคะคนกระเบิงกันนะคนเบิงเบิงเสือน้องหลานะคะเบิงนะคะแบบเอ๊ะ นักร้องคนนี้นะคะแบบว่าสงสัยสงสัยพลอยนิสาเป็น FC แน่ๆเลยนะคะเขาเบิงกันนะคะพลอยก็ไม่สนใจพลอยแต่ถ่ายวิดีโอไปนะคะคุยไปน้ำนะคะนะคะสวยค่ะสวยงามค่ะถ้าผู้ใดอยากได้นะคะทักไปในบ้านฮักเด้อค่ะนะคะพี่พลอยว่ากำลังมีอยู่ยังมีอยู่มื้อนั้นเห็นไข่เบาเนาะนะคะว่าเสือกำลังมีอยู่เนาะนะคะ ค่ะนะคะทักไปเด้อค่ะนะคะมื้อนี้ก็บ่มีหยังนะคะจะมาเว้าเรื่องนะคะจะมาเว้าเรื่องอ่า ยูทูบเบอร์ช่องนึงนะคะ เขาชื่อว่าไอ้หนองในวัสเดนะคะไอ้หนองในไอ้หนองในนะคะคำว่าไอ้หนองในนะคะบอกคำนี้แหละเนาะนะคะมันซื้ออย่างบ่พูนะคะฮู้แต่ว่ามันซื้อไอ้หนองในนะคะเพราะว่าแต่ก่อนก็เป็นหมู่ฮักกันดีดีเนี่ยนะคะเทียคำหลามานำกันนะคะตอนนี้จักว่าเฮ็ดอีหยังให้มันผิดจะไปเว้าอีหยังนะคะไอ้อีผิดทุกอย่างมันก็เลยฟังนะคะเมื่อวานนะคะมันสอดมันเสือกเข้าไปนะคะน้องหลาไล่สดอยู่ค่ะวานนี่นะคะน้องหลาไล่สดอยู่มันเสือกเข้าไปนะคะมันเสือกเข้าไปเมื่อวานนี่นะคะเสือกเข้าไปแล้วก็ไปเม่นนะคะไปเม่นนี่อย่างบ่จักนะคะแอดมินเพิ่นก็เก็บเลยว่าสิเนี่ยเก็บเมียนเลยว่าสิเด็กได้ยินแต่ว่าน้องหลาว่าโอ๊ยมันคือเฝ้าเฝ้าเมียนแท้นะคะโอ๊ยให้เขามาฟังอีหยังให้เขาให้เขาเข้ามาฟังความคิดเห็นอีหยังแด่ว่าสิคือคือเมียนเร็วแท้นะคะพี่พลอยก็ได้ยินนะคะว่าน้องเว้าคำนี้นะคะโอ้ยนะคะมันเครียดหัวฟัดหัวเวียงนะคะช่องไอ้หนองนะคะไอ้หนองหนองนี่แหละนะคะหนองในนี่แหละมันก็เครียดหัวฟัดหัวเวียงนะคะว่าตอนแรกๆมันมาไล่สดนะคะมันมาไล่สดอุ้ยเมื่อวานน้องหลาดาน้องหลานะคะมันบอกว่าช่องนี้นะคะมือนี่นะคะมันสิมาว่าน้องหลาโดยเฉพาะเลยนะคะมันสิมาดาอีไหล สิมาดาผัวอีไหล สิมาดา FC อีไหลมันบอกคำนี้เลยนะคะเมื่อวานนี้นะคะพี่พลอยเห็นนะคะช่องไอ้หนองในเนี่ยนะคะมันเว้านะคะพี่พลอยก็ว่าตายเอ๊ะนะคะเอ๊ะพี่พลอยก็เลยเข้าไปฟังมันอยู่พักหนึ่งนะโอ้โหมันว่าสารพัดเลยนะบอจับมือจับไม่นะคะเขาจังสันจังสิกูหูประวัติมึงมาดีกูถึงได้เอามาเว้าจังสันจังสิโอ้โหมันโตแหลมากเลยค่ะไอ้หนองในนี่นะคะสุดยอดผู้ชายเลยนะคะมันด่าอีไหลด่าพออีไหลนะคะด่าผัวอีไหลนะคะแล้วเราเรามันก็ด่าแบบว่าด่า FC อีไหลเออมันบอกคำนี้ด่าอีไหลด่าผัวอีไหลด่า FC อีไหลมันบอกคำนี้นะคะเราพอดีนะคะน้องหลาเพิ่นไม่ได้ซื้อไหลเนาะนะคะน้องหลาก็คือคำล่าลำละครอินทรีเชียงใหม่เนาะนะคะเราแล้วที่นี่นะคะ มันก็เลยตกไปหาครอบครัวมันเลยนะคะ ครอบครัวมันนะคะ มีพ่อมีแม่มีลูกมีเมียนะคะ เป็นผู้หญิงหมดเลยนะคะ แสดงว่าครอบครัวมันคือไหลแม่นบ่คืออีไหลแม่นบ่มันด่าครอบครัวมันเมื่อวานนี่ด่าอยู่นั่นนะคะด่าด่าด่านะคะ เราที่นี่นะคะ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ของเจ้าของวงนะคะ เจ้าของวงนะคะ เขาก็มาเตือนมันนะเมื่อวานไม่ใช่ว่าเตือนอย่างพอเห็นอยู่นะคะ แล้วที่นี่มันก็บอกว่าเออ เอฟ ซี เอฟ ซี อย่าเข้าใจผิดเด้อนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี วงนั่นแหละนะคะอย่าเข้าใจผิดเด้อนะคะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะพอมาไล่นี่นะคะ มาด่าอีไหลอย่างเดียวว่าจันเดนะคะ ตั้งใจมาด่าอีไหลอย่างเดียวโดยเฉพาะว่าจันเดนะด่าด่าผัวอีไหลด่าอีไหลด่า เอฟ ซี อีไหลนะคะ ตั้งใจมาด่าอย่างเดียวอย่าเข้าใจผิดเด้อว่าจันเด ตายตายนะคะพี่พ่อก็เลยมาคิดว่า โอ้อ่า เอฟ ซี เพิ่นก็คงสิคิดว่านะเนาะถ้าต่อไปนะคะถ้าเกิดจะวงเฮ็ดอีหยังให้มันบ่ถูกใจ หรือว่าอีหยังให้มันผิดใจเนี่ยมันว่าแน่นอนนะคะ เอฟ ซี ก็เลยเตือนมันเมื่อวานนี่นะคะ ก็เลยเตือนมันดีๆนะอย่าเข้าใจผิดเด้ออย่าเข้าใจผิดเด้อเราที่นี่นะที่เป็นที่ตายแบบนี้นะคะ คิดแล้วคิดแล้วนะคะ แบบว่าอุ้ย เอฟ ซี มาแล้วนะคะ มาเตือนนะคะเออ เอฟ ซี ก็กินน้ำไม่ได้กินน้ำกินน้ำเข้าไปกินน้ำเข้าไปแล้วก็เบิ่งนะคะ เบิ่งคอมเมนต์นะคะว่าอุ้ย เอฟ ซี คือมาเว้าจังซี่อุ้ยกูสิเฮ็ดจังไดน้อนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เอฟ ซี วงเขาเขาก็บอเขาก็บ่ต้อนรับมึงนะคะ เพราะทุกมือนี่นะคะ เขาก็บ่ต้อนรับอยู่แล้วนะคะ อ่านะคะ คุณจะเข้าไปวงไหนนะคะ เขาก็บ่ต้อนรับสักวงเลยตอนนี้นะคะ คุณเป็นผีบ่มีศาลเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ไปจ้อแจ๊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 เขานั่นน่ะจ้อแจ๊เขาอยู่เออดีจังสั้นดีจังซี่นะเออจังสั้นดีจังซี่ดีจังสั้นดีจังซี่ไปเที่ยวไปจ้อแจ๊เขาอยู่นะคะ ไปยกย่องเขา เพราะว่าที่ที่เขาไปหาเขาเขาบ่เอานะคะ เขาเขามีแต่ว่าฐานวงเขาใหญ่แล้ว เอฟ ซี เขาก็เป็นฐานใหญ่นะคะแล้วเขาบ่ให้คุณไปเหยียบดอกนะคะยังมากก็แค่ไปเนี่ยขึ้นไล่นะคะจังสั้นจังซี่โอ้ไปแสดงอยู่นู่นอยู่นี่ก็แค่เว้าแค่คำนี้แหละนะคะ เขาบ่เอาดอก เอฟ ซี เขามาจอบเบิ่งแล้วเมื่อวานนี้นะคะไอ้คนแบบนี้นะคะไอ้บ่าวหนองไหนเอ้ยนะคะเออนะคะ อืมนะคะ เอฟ ซี มาเบิ่งแล้วนะคะ เขามาเตือนแล้วเด้นะคะ เขามาเตือนแล้วนะคะ เขามาเตือนแล้วเมื่อวานนี้เขามาเตือนแล้วนะคะ เขามาเตือนแล้วว่าแบบว่าเอออย่าเว้าเด้อนะคะ เขาไปย่านนะคะถ้ามีอย่างตามแต่นะคะ ต่อไปนะคะแต่คุณจะมาว่าวงเขาจังสี่มาว่าจังสี่นะ เขาบ่เอาคุณไว้แน่นอนนะคะ เขามาจอบเบิ่งแล้วนะคะ ไอ้ผีบ่มีศาลนะคะ อืมนะคะ ไอ้ไอ้หนองในเอ้ยนะคะ ไอ้ผีบ่มีศาลนะคะ อ่านะคะ มองที่อยู่ก็บ่มี ผีบ่มีศาลน่ะหูที่เขาก็บ่มีนะคะ ทุกมือนี่นะคะเออแล่นแต่ว่าเออเออช่องนี้เขาเออวงนี้เขาเออจังสันจังสี่ไปเว้าเรื่องเขาเว้าเรื่องเขานะอยากเข้าไปหาเขา แต่ว่า เอฟ ซี บ่ต้อนรับนะคะ เออนะคะ นี่ เอฟ ซี นี่เขามาจอบเขามาจอบเองมาจองไว้แล้วนะคะ มาเว้ามาจอบไปแล้วเมื่อวานนี่นะคะ เขาบ่ต้อนรับนะคะเขาจะน้อยนะไปเว้าเรื่องวงเขาจังสันวงเขาจังสี่นะคะก็บ่มีคนเบิงเพราะว่า เอฟ ซี เขาก็มี เอฟ ซี เขา เอฟ ซี เขาเขาก็บ่บ่เบิง F C เขาก็บ่มีเบิงบ่มีบ่กี่คนนะคะอ่ามีแต่ว่าแบบ F C ของไอ้ไอ้หนองไหนน่ะนะคะ มีบ่กี่คนหรอก F C วงเขาก็บ่มาเบิงมันนะคะเพราะว่าเขาฮู้มันเป็นนิสัยจังซี่นะคะ เขาบ่เอาดอกนะคะ F C นะเขาฉลาดจิตตายนะคะทุกมือมันก็เลยเป็นผีบ่มีศาลนะคะบ่มีหูที่เขาบ่มีหม่องที่เขานะคะ มันก็ได้กลับมาหาน้องหลากลับมาหาน้องหลาปุ๊บนะคะ มันก็เลยมาด่าอีไหลอีไหล มันได้ยอดวิวมันว่า แต่เกิดนั้นไปอยู่วงเขามันบ่ได้ยอดวิวบ่มีคนเบิ่งมันนะคะ มันบ่มีคนเบิ่งมันนะคะ โอ้ยอยู่ใส่เนาะมันบ่มีคนเบิ่งมันนะคะไอ้คนคนนี้นะคะบ่มีคนเบิ่งมันนะคะ มันก็เลยเป็นผีบ่มีศาลที่ว่าสิจะไปขึ้นจังตุ่นไปขึ้นจังสิจะไปขึ้นวงพุ่นจะไปขึ้นวงที่จะไปอยู่กับน้องหลาเมื่อวานนี่มันกระโดดไปหาน้องหลานะคะ ไปไปโดดไปหาน้องว่าเขาร้องเพลงอยู่ดีๆมันไปเว้าดีๆบ่มีใครว่าดอกมันไปว่าเขานะคะมันไปเว้าอหย่างมุ่งเมื่อวานไปเม่นนะคะเพราะเขาด่าเอานะคะที่เป็นที่ตายแบบนี้นะคะ ก็เลยมาตั้งนะคะ มาตั้งมาตั้งมาตั้งเอ่ออย่างนะมาตั้งเวทีไล่สดนะคะว่าน้องเมื่อวานเสียหายที่ไหลที่ไหลที่ไหลที่มาคลิปนี้ที่มาด่าอีไหลที่มาด่าไอ F C อีไหลที่มาด่าผัวอีไหลว่าเส้นดูมันเว้านะคะกูหูจักมึงดีกูหูจักมึงดีกูถึงได้เว้าเรื่องมึงได้ว่าเส้นในสมัยก่อนก็แม่นแล้วสมัยก่อนเพิ่นเว้าอีหยังล่ะ สมัยก่อนเฮ็ดกับน้องไว้จังไดล่ะพอน้องตอบเขามาเนาะสมัยก่อนน้องตอบเขามาเพิ่นโอ้ยนะคะ ลงเวทีเกือบบ่ทันนะคะน่าอายนะคะ ลงเวทีเกือบว่าอ่าเกือบบ่ทันเพราะว่าตอนนั้นเพราะว่าแบบว่าไปไปเว้าเรื่องน้องอีหยังก็บ่จักละมือนั่นนะคะ เออนะคะเลยเลยลงเวทีเกือบบ่ทันตั้งแต่มือนั่นเลยก็เลยบ่ดีนะคะก็เลยกลับไปแบบ ไปเฮ็ดอ่าตามภาษาคนอื่นบ่สำเร็จสักอย่างบ่สำเร็จสักวงเลยนะคะ ไปเฮ็ดที่อื่นบ่สำเร็จสักวงเลยนะคะ เออนะคะโอ้ยนะคะ ยุงหลายบ่สำเร็จสักวงเลยนะคะ มันก็เลยกลับมาหาน้องก็เลยมาว่าน้องจะมาเอาคอนเทนต์กับน้องยากเด้อค่ะนะคะ ไอ้น้องใน